สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็รุ่นแลบ่รุ่นแลนะพี่น้องว่าฝนสิตกบ่ตกแต่ก็ บ่ฮู้ว่าคืนนี้สิรอดบ่ แต่บางแรงนี่คือ ลิ้นมาน้อยนึงแล้วก็เหียไป อันนี้อ้ายก็เลิกงานมากะมาเดิน สายดิน แม่นบ่ไอ้ลิน
อืมอืม
สายดินเพราะว่าสายไฟก็เดินต่อเขาแล้วนะพี่น้อง สายไฟจากนี้ เบิ่งแน่พุ่นนะ ท้องฟ้าแหม่ มันเป็นตลอดอยู่บ่คืนนี่ เดินจากทางนี่
ทางเดียวนี่แหละ
อืม ข้างในใส่ปลั๊กอีหยังเบิดและบ่
ยังกำลังเขาไปใส่มันเบิดเลย
อืมแต่ว่าเรือบ่หลายแม่นบ่
เหลืออยู่สี่ห้าอัน
อันนี้อีหยังสะสายอีหยังสะนี่
เฮ้ย
นี่
ใส่กาว
สายกาว
อืม
คือหยัง
กันไฟฟ้าดูดช็อต
เฮาก็สิได้ต่อลงคือตัวนี้บ่
อันไหน
ได้ต่อลงคือตัวนี้บ่หรือ
ตัวไหน
นี่สายดินนี่
เออสายดินตัวนี้
บ่อันนั้นไหมได้
อันนี้สายหลอดไฟอันนั้น
อ๋อสายหลอดไฟ
สายโคมไฟ
โอ
ทาสีแล้วไปแล้วนั่น
้ เฮาก็สิดึงมาเชื่อมนี่บ่
หลัง บ่อยู่ข้างในพุ่น
ถ้าสีแล้วก็ยัดเข้าข้างในบ่หรือไง
เออกระตัดใส่โคมไฟเข้าไป
โอ้โอ้โอ้คือจังโคมทางหน้านี่
โคมไฟ แมน
อ๋อ ก็คือเป็น สายต่อโคมไฟคือจังข้างหน้านี่พี่น้อง นี่ จังสิ ต่อแล้วก็สิได้อันนี้เนาะ ต่อหลอดไฟต่อหยังเรียบร้อยแล้วก็สิได้ จ้า สดอยู่เด้ แมน ไปซื้อกุ้งอันเขียวดีดีมันสดไหม แมน เพราะว่าซื้อ โลละสองร้อยสามสิบ มันแกะบ่ได้แบบน้อยเกินนะนะพอดีพอดี เออแล้วอันไปซื้อมาอันมาดองก็เลยเอาตัวน้อย เอาพ่อยมาแห่พ่อยดองกุ้งให้กินพี่น้อง <laughs> ได้อีอยากกินข้าว ปะ เออฝนลิ้นเด้ อันนั้นก็ว่าสิพัดอันซี่โครงผัดพริกแกงพริกแกงกระดูก ซี่โครงหมูบ่เออ อ๋ออันนี้ก็สิมีเนาะเป็นอันนั้นข้างนอกนี่นะพี่น้องโคมไฟ อันนั้นก็คือติดหมดแล้ว มานี่กับทางหน้านี่ก็ติดแล้วแต่ว่าแค่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแค่เพิ่งจะถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้แล้วเนาะพี่น้อง อายเพิ่นติดแค่บ่ได้ถ่าย แต่ก็แบบเป็น เป็นแบบสไตล์คาเฟ่เด้รถไฟ ส่วนอ้ายเดี๋ยวอ้ายเพิ่นก็ ติดไฟติดหยัง ครบสู่ห้องเนาะก็ ไปขอ ไปขอบ้านเลขที่บ่ แล้วก็ไปขอหมอไฟ แล้วก็รอติดอิหยังเรียบร้อยก็เดินไฟเข้าเลย กับพี่น้อง พี่น้องหรือพ่อพ่อแม่แม่รอเบิ่งอ่า รอเบิ่งโคมไฟ อันนี้เนาะเขาเอิ้นอิหยังก็ แคทก็ลืมซื้อโคมไฟเนี่ยแหละที่น้องมานาสั่งมาเนี่ยแหละ ที่ว่าเป็นตัวใหญ่ๆในเฮือนนี่แหละ <coughs> ก็รอติดตามได้ว่าสิเป็นจังไดก็คือสิอลังการอยู่เนาะ นี่อ่ะ อันนี้อันนี้คือ มันบ่มีแดดมันก็เลยถ่ายได้เห็นชัด แต่คันแดดมันส่องอ่ะมันจะบ่ชัดจังซี่เด้ มันมันสิกระทบกับแดดเนาะพี่น้อง อ้ายก็ติดไฟแต่แคทมาปิด อันนี้ก่อน ปิดหน้าต่างก่อน ท้องฟ้า <coughs> งาม เดี๋ยวแคทสิพาไปเบิ่ง รอบๆข้างนอกว่า พี่อ้นกับพ่อปอเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะ <coughs> อันนี้ก็กำลังเฮ็ดกับข้าวก็เลย อ้ายมาเฮ็ดไฟก็เลยถือจังหวะมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งยามแลงนำนี่ แล้วก็เหมือนที่แคทถามไปคลิปที่แล้วจะมี พี่เพิ่นมาบอกเนาะว่า อ่าข้างๆกระจกนี่คนที่รับเหมากระจกนี่เพิ่นสิ เฮ็ดให้จบซุอย่างเลยก็คือเก็บคือหยังให้ครบเบิดซุอย่างเนาะ อันนี้เฮาก็ บ่รู้เนาะแต่แต่แต่คันผู้พูดถึงอ่ะ คันพูดถึงน่ะมันมันบ่น่าจะเกี่ยวนะว่าที่เฮาเว้าว่า เฮาบ่เว้าบ่อันนี้นำเพิ่นตั้งแต่แรกหั้นนะแค่ก็มองว่ามัน มันน่าจะเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง น่าสิเป็นเพิ่นมารับเหมากระจกเพิ่นน่าสิเก็บรายละเอียดให้เฮาอยู่แล้วนะความน่าจะเป็นที่เฮาคิดอะ เพิ่นต้อง รับผิดชอบในตรงนี้สินะ จากจากที่เฮามองดิ เพราะว่าคันมาติดกระจกซื่อๆคันเป็นหูเจโวเจเวจังซี่สร้างมา ก็บ่รู้เนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้นำสร้างว่าอิหยังจั่งใดแต่มันมีพี่พี่เพิ่นมาแสดงเพิ่นบอกว่าบ่เกี่ยวครับอ่าคนที่รับเหมาเฮ็ดกระจกนี่ต้องเก็บ ต้อง ต้องเก็บรายละเอียดให้เฮาจนเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างบ่แม่นเฮามาแล่นเก็บอิหยังจั่งซี้นะ แต่ก็อย่างว่าแหละพี่น้อง ช่างอยู่บ้านเนาะ มันก็ บ่คือทางอื่น ก็คือจั่งจั่งที่เฮาเว้าหั้นล่ะว่า เสียเสียก็คือบ่แม่นแต่ครอบครัวแคทหรือแคทหรือว่า พี่น้องก็น่าสิคิดแล้วว่า เสียเงินแพงไม่ว่าว่าแต่ว่ามันแบบมันออกมาดูดีมันคุ้มกับเงินที่เขาเสียไปจั่งซี้เนาะ แต่อันนี้คือเสียแพงและยังต้องมาจ้างคนเก็บรายละเอียดนู่นนั่นนี่อีกเหมือนแทนที่จะเสียแค่ทบเดียวแต่ว่ากลับเป็นได้มาเสียสองทบสามทบเป็นจั่งซี้นะ แทนที่ว่าเออเฮาเฮาจ้างคุณราคานี้แล้วสูงแล้วคุณต้องเก็บต้องอิหยังให้เฮาเสร็จสรรพเรียบร้อยจบณที่เดียว คือออกมาแบบ อย่างนี้เขาเฮ็ดจั่งซี้ไว้คุณเฮ็ดกระจกนี่มันต้องออกมาสวยงามหมดแล้วนี่ บ่แม่นว่าเฮาต้องมาจ้างคนมาเก็บนำขอบขอบ นำรูที่คุณบ่เก็บอีกจั่งซี้นะในความในความคิดเฮาอะ คือแบบว่าจ้างแพงแล้วก็คือเออเพิ่นน่าจะเฮ็ดแล้วทีเดียวเลยแหละเฮาคือสิบ่ได้เสียแบบสองสามต่อดอกจั่งซี้นะแต่บทสรุปคือก็ได้เสีย ได้เสีย คันจ้างมาหลายคนก็ได้เสียหลายคนคันจ้างมาน้อยคนก็ได้เสียหลายมื้อเนาะพี่น้อง คันจ้างหลายคนก็มื้อเดียวแล้ว คันจ้างอันผู้เดียวก็ สองสามมื้อแล้วสินะก็แทนที่เฮาจะได้ย่นตรงนั้นไปแต่ก็บ่ได้ย่นเหมือนได้เพิ่มขึ้นมาอีก แต่ก็อย่าดอกแล้วแล้วก็แล้วไป <coughs> แค่จมน้อยๆ <laughs> นี่เนาะ อันนี้ก็ มันแดดแห้งอยู่เนาะแค่ว่ามันน่าจะซึมๆเข้าไปอยู่ คันฝนบ่ตกมาคืนนี้นะคือรอดแต่คันฝนตกมาคืนนี้อะต้องมารอลุ้นว่ามื้ออื่นเช้าสิเป็นจั่งใด เนาะเพราะว่ามัน เขาเอิ้นว่าหยัง มันบ่มีแนวบังฝนบังหยังหั้นนะคันฝนมาก็คือสาดใส่โตบ้านเต็มๆเลย สำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่มาอัปเดตส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า